Basal metabolic rate นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับ Doctor Chene Ploy ค่ะนะคะ พบกับหมอพลอยค่ะ วันนี้นะคะเรานะคะจะมาพูดถึง 7 ภัยร้ายของสาว 30 บวกนะคะ ทุกๆคนนะคะก็เมื่อก่อนหมอก็ 20 กว่าเนาะ30 กว่า วันที่ 30 เนี่ยบางทีมันก็แบบว่า เฮ้ย ฉัน 30 แล้วเหรอ เฮ้ย แต่หมอบอกเลยนะ 30 มันมีอะไรหลาย ๆ อย่างเปลี่ยนแปลงไปจริง ๆ นะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึง 7 ภัยร้ายนะคะ ของสาว 30 บวกนะคะ เราจะได้เตรียมตัวทันนะคะ ว่ารับมือทันว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับตัวเราบ้างค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ Doctor Chene Ploy ด้วยค่ะ ติดตามได้ทั้ง Facebook YouTube TikTok Instagram เลยนะคะ ภัยร้ายที่ 1 นะคะ ภัยร้ายที่ 1 ก็คือว่าเมตาบอลิซึมเราต่ำลงนะคะเมตาบอลิซึมคืออะไร อัตราการเผาผลาญของร่างกายนะคะ คือ basal metabolic rate นะคะ ก็คือว่าอัตราการเผาผลาญโดยที่เราไม่ได้ทำอะไรเลย หมายความว่าไม่ได้มี activity อะไร activity ธรรมดาเนี่ย มันเผาผลาญอยู่น้อยลงนะ น้อยลงกว่าเดิม คือเมื่อก่อนเนี่ยสมัยเราเป็นหนุ่มเป็นสาวอายุน้อยกว่านี้ 10 กว่า 20 กว่า โอ้ คือแบบทานเท่าๆกันนะคะ คือทานเท่าๆกัน ทาน 1,500 นะ ใช้จริง ใช้แบบร่างกายเผาผลาญ 1,800 กินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนค่ะ เดี๋ยวนี้พอ 30 ขึ้นมาก็ว่าทานน้อยกว่าเดิมด้วยนะ แต่ว่ามันอ้ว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 นค่ะ นิดๆหน่อยๆลงพุง นิดๆหน่อยๆแบบมันอ้วนอ่ะ บางคนอย่างพูดบอกว่าหายใจก็ยังอ้วนแล้วคุณหมอ คือหมอบางทีหมอก็ยังรู้สึกแบบนั้นนะว่าแบบเฮ้ยมันไม่เหมือนเดิมแล้วจริงๆอ่ะ เมื่อก่อนหมอแบบพยายามควบคุมอาหารแค่ประมาณแบบเหมือน 2-3 วันอ่ะ อุ้ยพุงยุบน้ำหนักลงเยอะมาก เพราะว่าอะไรคะ เพราะเราเผาผลาญได้ดีมาก แต่เดี๋ยวนี้ต้องพยายามควบคุมน้ำหนักควบคุมอาหารมากกว่าเดิมต้องมีความพยายามสูงขึ้นนะคะ เพราะว่าเมตาบอลิซึมของเราเนี่ยมันต่ำลงค่ะ ข้อ 2 ค่ะ ร่างกายเริ่มขยายออกข้าง ร่างกายเริ่มเติบโตทางข้างๆนะคะ คืออันนี้เป็นปรากฏการณ์ที่หมอตั้งขึ้นมานะคะ ก็คือเอ้ามันจริงนะคะ คือบางคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเรากำลังเติบโตหรือเปล่า <laughs> คือเมื่อก่อนเราโตค่ะ เราสูงขึ้นนะ แต่ตอนนี้เราไม่สูงแล้วค่ะ เรามีแต่เตี้ยลงด้วยซ้ำบางทีกระดูกมันผุเนาะ แล้วเราดูเตี้ยลง เมื่อก่อนเรา 160 เราอาจจะเหลือ 158 159 ผุมาก เดี๋ยวก็แบบเตี้ยไปกว่านี้อีก แต่เรามีไซส์ที่เพิ่มขึ้นค่ะ จากเมื่อก่อนเราอาจจะ S M เราก็ไป L XL แล้วบางทีอาจจะหยุดไม่อยู่นะคะ คือเราเติบโตทางด้านข้างเหรอคะ เซลล์เราดีขึ้นเรากินแล้วเราเจริญเติบโตเหรอคะ ไม่ใช่นะคะ มันคือไขมันที่มาพอกพูนค่ะ อย่าเข้าใจผิดนะคะ คือไขมันเนี่ยบางทีมันเป็นเหลวๆเนาะ เป็นห่วงยางเป็นนิ่มๆนะ โอเค เข้าใจได้ว่าไขมัน แต่บางทีมันสะสมมากจนมันแน่นนะ แน่นจนแบบอุ้ยรู้สึกว่ากล้ามเนื้อหรือเปล่า กำลังกายก็ไม่ได้ออกนะ เอ้ยมันแน่นอะมันแน่น ใช่หรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ ถ้าไม่ได้ออกกำลังกาย ไม่ได้สร้างกล้ามเนื้อนะคะ ไม่ได้พยายามจะกินโปรตีนเยอะๆนะ นอนเฉยๆอยู่บ้านเฉยๆนะ แล้วตัวก็ขยายออกข้างขึ้น ออกข้างขึ้นแล้วก็แน่นขึ้นนะคะ เราคิดว่าตัวเองเติบโตทางข้างกล้ามเนื้อเยอะขึ้น ใช่นะคะ ไม่ใช่ อันนั้นอาจจะเป็นไขมันที่อัดแน่นมากนะคะ คือตั้งสติดีๆนะคะวัยที่เมตาบอลิซึมมันต่ำลงเนี่ย มันสามารถที่จะขยายออกข้างได้แล้วหันมาอีกทีแบบโอ้สะโพกเราเคยแบบเอวเราเคยแบบน้อยกว่านี้5นิ้วหรอ ทำไมเดี๋ยวนี้มันเยอะขึ้นขนาดนี้ ต้องตั้งสติดีๆมากๆค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหมอบอกเลยนะว่าถ้าไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะที่จะออกกำลังกายควบคุมอาหารอย่างดีนะ เยอะมากรวมทั้งหลายๆคนเองแล้วก็ตัวหมอเองด้วยนะคะ ที่มันแบบว่าขยายข้างนะคะ เพราะฉะนั้นต้องระวังค่ะ ต้องระวังเอามากๆเลย ก็คือกล้ามเนื้อเนี่ยนะแบบอยากจะบอกว่าพออายุมากขึ้นนะแล้วเราไม่ค่อยใช้งานด้วยนะแล้วเราไปลดน้ำหนักแบบผิดๆวิธีด้วยนะคะกล้ามเนื้อมันก็มีน้อยลงเนาะน้อยลงแล้วพอเราอายุมากขึ้นกระดูกมวลกระดูกเราอะค่ะที่มันเคยเยอะอะมันก็น้อยลงอะ กระดูกก็น้อยลงนะ กล้ามเนื้อก็น้อยลงแต่น้ำหนักเราเพิ่มขึ้นค่ะมันขึ้นจากอะไรคะดื่มน้ำเยอะหรือเปล่าคะไม่ใช่ค่ะมันจากไขมันที่มันมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นระวังดีๆนะคะว่ามันมาจากไหนคะอย่ารู้สึกว่าอุ๊ยกระดูกกล้ามเนื้อมันต้องเยอะขึ้นแน่ๆเลยไม่ใช่ค่ะดูดีๆนะคะเพราะว่าต้องระวังให้มากๆเลยนะคะข้อ3ค่ะ growth hormone น้อยลง growth hormone เนี่ยมันจำเป็นมากเลยนะคะแบบคือมันอาจจะเคยเยอะๆเนาะคือจริงๆมันก็หลั่งทุกช่วงอายุแต่มันจะหลั่งน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆนะคะเมื่อเราอายุมากขึ้นก็เมื่อก่อนเนี่ยตอนที่สมัยเราเป็นหนุ่มเป็นสาวเนี่ย growth hormone มันแบบอุ้ยมันเยอะมันเยอะอะแต่พอ30ขึ้นไปมันก็น้อยลงมันก็น้อยลงกว่าเดิมเยอะอะค่ะพอ growth hormone มันน้อยลงเนี่ยช่วงที่มันหลั่งเยอะช่วง4ทุ่มจนถึงตี 2ไม่นอนให้นอนไม่นอนนะก็ growth hormone ก็หลั่งน้อยขึ้นไปอีกสิ่งที่เกิดขึ้นของผิวนะอะสำหรับผิวอย่างเดียวนะผิวมันก็จะเริ่มแบบเหี่ยวๆย่นๆเริ่มมีรอยเริ่มดูแก่ๆได้นะคะก็บางคนอาจจะไม่รู้เนาะว่า growth hormone มันน้อยลงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันยิ่งหลั่งน้อยอยู่แล้วนะคะก็ช่วยดูแลมันด้วยนะคะให้มันหลั่งอยู่ในสภาวะที่เหมาะสมค่ะเราจะได้รู้ทันมันนะคะแล้วก็ไม่แก่เกินไปค่ะข้อ4ค่ะผิวแห้งค่ะเรื่องภัยร้ายข้อนี้นะคะก็เป็นเรื่องที่หมอจะบอกว่าเดี๋ยวนี้คนผิวแห้งเยอะมากเลยนะคือสมัยเรา10กว่า20กว่ามันเป็นอะไรที่แบบอุ้ยบางคนหน้ามันมากอ่ะ หน้ามันมากแบบกระดาษซับมัน 3-4 แผ่นออกมาแบบเยอะมากแบบบีบออกมาได้เป็นน้ำมันแต่พออายุมากขึ้นซับมันเหรอยังไม่ติดเลยค่ะแผ่นเดียวยังไม่ติดเลยคือน้ำหล่อเลี้ยงผิวอะค่ะที่มันผลิตจากตัวเราเองอะมันน้อยขึ้นมากมันก็ทำให้เกิดผิวแห้งขึ้นพอผิวมันแห้งมันก็เป็นรอยมันก็เริ่มเป็นแห้งๆขุยๆเริ่มเป็นรอยเล็กๆเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องระวังอย่างยิ่งเลยนะคะเพราะว่าไม่งั้นน่ะมันก็จะเริ่มทำให้เราอะคือถ้าเราไม่ระวังแล้วเราไม่ดูแลไม่ดื่มน้ำให้พอไม่บำรุงครีมให้มันประโคมมันเข้าไปให้มันดีขึ้นนะคะมันก็จะมีปัญหาหน้าเราก็จะเริ่มเหี่ยวนะคะเพราะฉะนั้นน่ะมันเป็นภัยร้ายของเรามากค่ะข้อ5ค่ะหน้าเริ่มคล้อยแก้มเริ่มตกไขมันบางส่วนที่หน้าเริ่มหาย โอ้จริงนะคะ คืออย่างเมื่อก่อนนะ บางคนอาจจะไม่มีร่องแก้มเลยเนาะ เราก็เริ่มมีร่องแก้มให้เห็นนะ ขมับเมื่อก่อนก็เต็มอ่ะเริ่มมีขมับหาย ใต้ตาเมื่อก่อนยิ้มแล้วก็สวยดี ใต้ตาไม่เคยยับเลยค่ะ แต่ใต้ตาหายไปทำไมยิ้มแล้วอยู่ดีๆแบบโอ้โหเป็นร่องเลยค่ะ อ่ะตรงนี้เริ่มมีร่องน้ำหมากเกิดขึ้นนะ แก้มเริ่มตกนะไขมันที่ควรจะมี เมื่อก่อนตรงนี้มีไขมันหน้าเต็มตรงนี้ไม่มีค่ะ ตรงนี้ไขมันน้อยลงแล้วกลายไปกองตรงนี้แทน ไขมันตรงที่ควรมีไม่มีหน้าก็เริ่มตกนะ แล้วไขมันตรงที่ไม่ควรมีก็ดันไปขยายออกข้างแทนทำให้เกิดการตกการคล้อยเกิดขึ้นนะ ระวังตัวไม่ดี เราอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเอ้ยหน้าเรามันต่างไปขนาดไหนพอเอากลับไปเทียบกับรูปเดิมนะคะอ๋อ ลองเทียบกับรูป 5 ปีที่แล้วถ้าเราไม่ได้ดูแลอย่างดีนะคะ มันจะมีความต่างเกิดขึ้นค่ะ นี่ก็เป็นภัยร้ายที่เกิดขึ้นค่ะ ข้อ 6 ค่ะ เส้นเริ่มตึงนะคะ ความยืดหยุ่นของร่างกายมันต่ำลงมากเลยนะ อาจจะด้วยแบบคือเด็กๆอะร่างกายเรามันยืดหยุ่นมาก เราสามารถแบบอุ้ยถ้าทำท่าแบบว่าพวกยืดกล้ามเนื้อนะ ก็จะแบบว่าอุ้ยสะพานโค้งทำได้ง่าย ยืดขาทำได้ง่ายนะ แตะพื้นทำได้ง่ายอ๋อเดี๋ยวนี้อาจจะด้วยแบบด้วยอายุด้วยเส้นมันตึงมากขึ้นนะ แล้วเราอะด้วยแบบการใช้ชีวิตด้วยค่ะทำงานออฟฟิศรีบชีวิตเร่งรีบนะแทบไม่มีเวลายืดเส้นยืดสาย ก็จะเริ่มตึงตามตัวความแบบความยืดหยุ่นของตัวมันต่ำลงก็จะเริ่มมีอาการแบบว่ามันตึงมันปวดนะแล้วก็สมมุติว่าบางทีนะบางคนเป็นเยอะขนาดนี้เลยนะคะ อย่ามองข้ามไปนะคะ สมมุติว่าแขนอย่างนี้ใช่ไหมคะเราปกติเราหมุนได้แบบโอ้โหเราหมุนได้แบบเนี้ยเรียกว่า360องศาเด็กๆเราหมุนได้แบบนี้นะบางคน คือแบบเขาไม่มีการเคลื่อนไหวร่างกายเลยอะหมุนแล้วติดอะหมุนแล้วติดแบบเนี้ยอย่าพูดเล่นไปนะคะนี่เรื่องจริงคือแบบ ได้แค่เนี้ยคือแบบต้องไปค่อยๆหัดแบบค่อยๆหัดแบบค่อยๆหัดไต่กำแพงเพื่อที่จะแบบเอาแขนขึ้นได้ คืออะไรที่เราเคยทำได้แล้วเราคิดว่ามันเป็นเรื่องแบบธรรมดามากอะแต่แบบ เราทำไม่ได้แล้วอะเอ้าทำไมเรายกแขนได้ไม่สุดเราเอาแขนไปข้างหลังได้ไม่สุดเส้นเราเริ่มตึงเราเริ่มแบบว่าตึงน่องตึงไปหมดเลยมันเป็นอะไรที่เกิดขึ้นแล้วเราแบบอ้าวเราต้องพยายามดูแลนะคะพยายามดูแลมากๆเลยก็คือมันเกิดตึงมันก็จะเกิดเรื่องอื่นตามมานะคะข้อ7ค่ะสภาพจิตใจค่ะคือจริงๆอ่ะมันไม่ได้เป็นสภาพจิตใจเราที่เปลี่ยนไปหรอกนะคือมันก็คือเราอายุเยอะขึ้นเนาะเราก็ผ่านเรื่องราวเรื่องประสบการณ์ต่างๆนะคะมันอายุที่มากขึ้นมันก็ทำให้วุฒิภาวะเรามากขึ้นนะแต่ระหว่างช่วงอายุ 20-30 เนี่ยที่มันเพิ่มมากขึ้นเนี่ยมันก็ทำให้แบบมันก็มีหลายเรื่องราวเข้ามาเนาะบางคนเริ่มแต่งงานนะเริ่มแต่งงานคือการเป็นแฟนกันอยู่ดีมาแต่งงานเนี่ยมันก็มีอะไรหลายๆอย่างที่มันอาจจะต้องเกิดการปรับตัวเกิดขึ้นการมีครอบครัวมันก็จะต้องเริ่มแบบเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นอ่ะรับได้ไหมปรับตัวได้หรือเปล่าจากแต่งงานแล้วเริ่มมีลูกชีวิตเราเมื่อก่อนเราแบบเราตัวคนเดียวอ่ะเรามีแฟนเราดูแลแฟนพอเราเริ่มมีลูกลูกก็เป็นเรื่องที่สำคัญบางคนก็ทุ่มเทกับลูกไปหมดเลยจนแบบว่าลืมดูแลตัวเองหรือบางคนทำได้ดีนะคะดูแลลูกดูแลตัวเองได้ดีแต่ มันก็ต้องแบบพยายามอย่างมากค่ะ บางคนดูแลลูกดูแลตัวเองลืมสามีไปอีก แล้วมันก็ทำให้เกิดปัญหาตามมาเนาะ มันก็เปลี่ยนแปลงแล้วมันเป็นช่วงที่เปลี่ยนแปลงระหว่างแบบ คือวัยทำงานอะแล้ว 30 จะไป 40 ก็จะเป็นช่วงที่เริ่มเป็นวัยกลางคนเกิดขึ้นอะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเริ่มจะแบบว่ามันก็จะมีหลาย ๆ อย่างอะเข้ามาเหตุการณ์ต่างๆ ตามช่วงอายุเข้ามา เพราะฉะนั้นเนี่ยใจที่พร้อมรับต่อการเปลี่ยนแปลงใจที่ปรับตัวได้ต่อทุก ๆ สถานการณ์นะคะ มันก็จะทำให้เราไปต่อได้ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย7ภัยร้ายนะคะที่มันย่างกายเข้ามาในช่วง 30 บวกนะคะ อันนี้หมอสรุปมาให้นะคะ ด้วยสไตล์ของหมอเองนะคะ ก็หมอว่ามันเป็นเรื่องที่เราต้องเตรียมตัวเนาะก็ถ้าเราเตรียมตัวทัน เรารู้ทันว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับตัวเรานะคะ แล้วเราคอยดูแลรักษา คอยแบบใส่ใจ คอยแบบว่าปรับพฤติกรรม คอยแบบรักษาใจนะคะ เราก็จะผ่านมันไปได้อย่างสบายๆค่ะ เราก็ยังดูแบบดูสุขภาพดี ดูยังแข็งแรง ดูยังมีจิตใจที่แบบว่าสตรองในทุกๆสถานการณ์ค่ะ ยังไงนะคะ หมอฝากเพจ Dr. Chene Ploy ไว้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่ติดตามมาค่ะ